เห็นด้านมืดของตัวเองจริงๆแล้วเราจะรับตัวเองไม่ได้เราเป็นคนกล้านะทั้งที่จริงๆข้างในเรากลัวมากเลยไม่ชอบเลยที่เราเป็นคนขี้โมโหไม่ชอบตัวเองเลยที่เป็นคนขี้อิจฉาคนอะไรก็แล้วแต่ครับที่มันเป็นตัวตนของเราแล้วเรายังไม่ยอมรับตัวเองนั่นแหละครับคือกุญแจที่มันล็อกเราไว้ไม่ให้เราเปิดใจตัวเอง ประเด็นมันอยู่อย่างนี้ครับหลายๆคนอยากจะเปิดใจตัวเองให้เป็นถูกไหมแต่ว่าปัญหาของเขาคือมันเปิดใจยังไงวะตัวเองนะครับบางทีเรายังปิดใจกับหลายๆเรื่องอยู่คือลึกๆเราเรากลัวตัวเองครับเออเรากลัวที่จะรู้จักตัวเองจริงๆเรากลัวว่าเราได้เห็นด้านมืดของตัวเองจริงๆแล้วเราจะรับตัวเองไม่ได้แต่เรารู้หรือไม่ครับว่าจริงๆคีย์เวิร์ดของการที่เราจะเปิดใจตัวเองเป็นนะครับมันคือการยอมรับตัวเองให้ได้ก่อนยกตัวอย่างเช่นนะครับคนบางคนทำอะไรผิดพลาดปุ๊บแล้วก็โกหกโกหกโกหกคนอื่นไปเรื่อยๆเพื่ออะไรครับเฮ้ยเราจะได้ไม่ต้องรู้สึกผิดแสดงว่าอะไรครับการไม่ต้องซื่อสัตย์กับตัวเองไม่ต้องยอมรับความจริงของตัวเองเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกดีกว่านะครับมันเจ็บปวดน้อยกว่าไปบอกความจริงแล้วโดนคนอื่นด่าเราเป็นคนกล้านะทั้งที่จริงๆข้างในเรากลัวมากเลยแล้วเราก็กดความกลัวไว้แล้วเรายังไม่อยากยอมรับตัวเองครับว่าจริงๆเราก็กลัวเหมือนกันหรือคนบางคนนะครับรู้สึกเสียใจมากท้อมากแต่ก็เคลือบตัวเองไว้ว่าฉันเนี่ยแข็งแกร่งฉันจัดการปัญหาได้ไม่มีปัญหาทุกอย่างโอเคไปหมดแต่สุดท้ายครับไม่ทันที่จะรู้จักตัวเองเพราะไม่กล้าเปิดใจไปเห็นว่าตัวเองเสียใจตัวเองอ่อนแอเหมือนกันนะเนี่ยตัวเองอยากร้องไห้แล้วหรือตัวเองรู้สึกผิดมากๆแล้วตัวเองกลัวมากๆแล้วเราเคลือบทุกอย่างไว้ครับเพื่อให้คนรอบข้างเราประทับใจในตัวเราการที่เราจะเริ่มเปิดใจตัวเองเป็นจริงๆต้องเริ่มจากยอมรับธรรมชาติของตัวเองครับทุกอย่างมันมาเป็นของคู่กันเนาะเวลามีแสงมันมีเงาเวลาเรามีเห็นคนที่เดินเข้ามาในชีวิตเราก็มีคนจากไปคนเกิดคนตายทุกอย่างมันเป็นของคู่กันครับดังนั้นเวลาเราจะเปิดใจตัวเองให้เป็นต้องโอบรับด้าน dark ของตัวเองให้ได้โอบรับด้านมืดของตัวเองให้ได้โอบรับด้านที่เราบอกไม่ชอบตัวเองเลยไม่ชอบเลยที่เราเป็นคนขี้โมโหไม่ชอบตัวเองเลยที่เป็นคนขี้อิจฉาคนอะไรก็แล้วแต่ครับที่มันเป็นตัวตนของเราแล้วเรายังไม่ยอมรับตัวเองนั่นแหละครับคือกุญแจที่มันล็อกเราไว้ไม่ให้เราเปิดใจตัวเองนะครับสำหรับคำแนะนำง่ายๆครับหาให้เจอครับว่าไอ้การที่เราเป็นตัวของตัวเองจริงๆที่เรายังไม่กล้าเป็นจริงๆมันคืออะไรทบทวนจากจุดๆนั้นครับหาให้เจอและลองอนุญาตให้ตัวเองเป็นคนคนนั้นดูครับ